กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่ใน Last Day on Earth นะครับผมเพิ่งเข้าเกมมานี่เลยครับผมสภาพ คือบ้านผมโดนปล้นนะครับผม โอเคมาดูความเสียหายกันนะผมว่าตรงไหนบ้าง อันนี้หนึ่งลูก โอเคน่าจะมีแค่หนึ่งลูกนะ เดี๋ยวเราไปซ่อมตรงนี้ก่อนนะผม พอดีเลยเดี๋ยวผมจะอธิบายเกี่ยวกับการที่เราไปปล้นกลับมานะผมอาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะทุกคน คือมีคนถามมานะผมจากคลิปล่าสุดนะ คือถ้าสมมุติบ้านเราโดนปล้นแล้วในกรณีที่ว่าของหายไปเยอะนะผมภายใน 24 ชั่วโมงใช่ไหมเราต้องมาเช็คนะครับผมหรือว่าตอนเช้าอันนี้ผมตื่นมาอีกวันหนึ่งแล้วนะผมที่ผมเข้ามาเนี่ย อันนี้คือโดนปล้น อันนี้โดนแค่รอบเดียว ถ้าสมมุติเราโดน2รอบนะผม2รอบคือยังไง คุณเห็นของที่มันหายไปใช่ไหมนั่นแหละมันจะมี1แล้วก็จะมี2ถ้าคนที่2มาปล้นอ่ะ เราจะเจอบ้านแค่หลังแรกนะครับผมเข้าใจปะอุ้ยมันมาตายตรงนี้ด้วยว่ะทุกคน <laughs> โอเคมันก็เข้าบ้านผมไม่ได้นะครับผม สมมติเป็นผมนะผมไปเจอบ้านหลังนึงชื่อว่านายกอนะครับผม แล้วผมไปปล้นมาก่อน แล้วผมกลับมาถึงบ้าน แล้วคุณผู้ชมไปที่หลังแล้วก็เจอบ้านนายกอเหมือนกันนะครับผม แล้วคุณผู้ชมไปปล้นบ้านคุณผู้ชมอ่ะจะฟรีทุกคน คือมันจะเห็นแค่บ้านผมคนเดียวเว้ยทุกคน เห็นแค่บ้านคนแรกเท่านั้นนะครับผม แล้วสมมุติคุณกอนะผม คุณกอบ้านหลังชื่อที่ชื่อกอเข้าเกมมาใช่ไหม พอเข้าเกมมาปุ๊บเขาจะเห็นแค่บ้านผมนะ แต่ว่าไม่เห็นบ้านของคุณผู้ชม คุณผู้ชมไปปล้นอีกทีหนึ่งต่อจากผมอ่ะเขาจะไม่เจอบ้าน จะเจอแค่บ้านผมคนเดียวนะผม ประมาณนั้นครับผมระบบเกม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหมั่นเข้ามาเช็คครับผม ถ้าเช็คแล้วเราเจอมันขึ้นเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมทุกคน ให้เราไปปล้นกลับภายใน7ชั่วโมง แต่ถ้าไม่ไป7ชั่วโมงบ้านหลังนี้ก็จะหายไปเหมือนเดิมครับผม นั่นแหละครับคือระบบเกม แต่ภายใน24ชั่วโมง ถ้าคุณไม่โดนปล้น อันนี้คุณก็บ้านคุณก็จะกลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติ แล้วก็ฟาร์มเล่นไปเรื่อยๆ แต่ถ้าโดนปล้นเราก็ไปปล้นกลับ แต่ถ้าปล้นกลับเราก็จะโดนบวกเวลาเพิ่มไปอีก24ชั่วโมงครับผม ภายในระยะเวลา24ชั่วโมง ถ้ามีคนมาปล้นต่อ มันก็จะบวกเวลาเพิ่มไปแบบนี้ครับผม นั่นแหละครับผม ก็คือนับ24ชั่วโมงใหม่ ไม่ใช่ว่าบวกขึ้นไปเป็น2วัน3วันนะครับผม อันนี้นะครับผม มันก็จะนับเป็น24ชั่วโมง แต่ว่าระดับหัวกะโหลกอ่ะ มันจะเพิ่มขึ้นนะครับผม ถ้าเพิ่มขึ้นโอกาสเจอบ้านเราก็จะเยอะขึ้นนั่นเองครับผม โอเค บ้านหลังนี้ที่ผมไปเจอมาก็ของคิดหนักอยู่ครับผม จริงๆก็ไม่อยากไปหรอก แต่ว่าของมันก็ไม่ดี ถ้าไม่ไปมันก็จะเสียชื่อ Nut Channel นะครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูด้วย มันไม่ได้ว่ามันจะดีทุกรอบนะครับสำหรับการปล้นนะ ผมก็เลยไม่ค่อยลงนะครับผมคลิป สำหรับการปล้นเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีมันก็เจอบ้านที่ไม่มีของอะไรมากมายครับผม เราก็ไม่ลง ลงไปมันก็ไม่คุ้ม มันก็ทำให้คุณผู้ชมเบื่อได้ครับผม มันไม่ตื่นเต้นเอาง่ายๆแค่นั้นแหละครับผม โอเค แต่รอบนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู อันนี้มันขโมยรถ ATV ผมไป <laughs> โอเค มาดูกันนะผมผลประกอบการของ ATV ที่หายไปนะผม ATV ผมก็เก็บมาจากบ้านหลังนั้นแหละ บ้านหลังก่อนหน้านี้ นั่นแหละ ATV คันนั้นแหละที่มันหายไป เราไปตาม ATV กลับมานะผม ตอนนี้ก็ใกล้จะจบฤดูกาลแล้วนะครับ โอ้ อันนี้มีชิ้นส่วนโรงงาน ไม่รับดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เรามาปล้นนะผม เดี๋ยวค่อยไปรับอีกทีนึง ตอนนี้เรามาปล้นเราต้องการช่องในการที่จะใส่ของนะผม เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องรับของจากกิจกรรมอื่นๆมา โอเค มาดูบ้านหลังนี้ใช้ C4 แค่1ลูกนะครับผม สำหรับคนที่ถามหาวิธีการเช็คบ้านนะครับผม ให้พิมพ์ใน YouTube ว่า Last Day on Earth แล้วก็ตามด้วยชื่อบ้านนะครับผม แค่นั้นครับผม เราก็จะเจอบ้านแบบแปลนบ้านหลังที่เราจะไปปล้นแล้วครับผม โอเค อันนี้ผมดูมาแล้วนะครับผม มีของอยู่ประมาณ2 ถึง 3 ลังนะครับผม ของที่น่าสนใจนะ ไอ้2ลังแรกนี่แหละ อันนี้ก็มีไม้ นี่ไง ATV เรา แล้วก็มีฐานให้ด้วยครับผม นี่เก็บฐานมา โอเค มีผี ผมเห็นว่ามันมีหนามลวดหนามอยู่ข้างนอกนะผม ถ้าในกรณีที่มีลวดหนามนะทุกคน เนี่ยใช้วิธีการล่อผีแบบนี้ครับผม นี่เลย เราก็วนลวดหนามเนี่ย โอเค สักสามรอบก็น่าจะตายหมดนะ แต่เราไม่ได้ EXP นะครับผม ถ้าเราทำแบบนี้นะ แต่ข้อดีคือมันจะทำให้เสียงเงียบนะผม แล้วก็ไม่เปลืองอาวุธ แล้วก็ไม่เปลืองชุดเราด้วยครับผม แค่เราวิ่งลากไปแบบนี้เรื่อยๆ โอเค นี่ถ้าเราตีเราก็ได้ EXP มันก็เหมือนแบบฟาร์มทั่วไปนั่นแหละครับผม มาเอาของมาไว้ที่รถก่อนครับผม เฮ้ย เอ๊ะ เมื่อคืนนี้ผมลงไปลงบังเกอร์มา ผมลืมเอาของออกทุกคน งานเข้าแล้วครับผม เราก็จะเสียไปอีก8ช่องนั่นเอง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับผม เดี๋ยวของมันไม่ดีเท่าไหร่นะทุกคน อันนี้ผมไปเช็คมาแล้ว โอเค มีหนัง มีไม้ อันนี้น้ำมันใช้ได้ แล้วก็ เรา mark ไว้ก่อน เมื่อกี้เห็น เมล็ดพืชนะครับผม ช่วงนี้ไม่ได้ฟาร์มครับผม เก็บหมดครับผม โอเค ทางนี้เรามีอะไร นี่ได้ปืนมา2กระบอก อันนี้เป็นบัตรต่างๆนะผม อันนี้เป็นลังหิน โอเคเดี๋ยวผมลองทุบให้ดูนะผม คือของมันมีแค่นี้ครับผมที่เหลือมันก็มีแต่ของเกลือๆแล้วครับผม เป็นพวกเมล็ดพืชต่างๆนะครับผมที่ผมไปเช็คมานะ แต่ก็จะ ทุบให้ดูนะครับผมว่า มันเกลือจริงไหม <laughs> คำตอบคือจริงครับผมเพราะว่าอย่าลืมว่ารอบก่อนที่ผมไปอ่ะผมได้ทั้งยาได้ทั้งชุดนะทุกคนรอบนี้มันจะเกลือมันก็ไม่แปลกครับผมมันไม่ดี แต่ว่ามันก็มีโอกาสเจอบ้านที่ดี2รอบติดกันด้วยนะ ผมเคยเจออยู่ทุกคนไม่ใช่ว่าไม่เคยเจอแบบว่าบ้านอีกคนนึงมาปล้นเนี่ยแล้วก็เจอยาอีกเป็นโอ้รอบนั้นรวยเลยนะครับผม รอบแรกเจอยาประมาณ ไอ้1ลังอ่ะ1ลังใหญ่ แล้ววันต่อมามีคนมาปล้นอีก มาเจอยาอีกครับผมอีกลังเล็กนะครับผมวันที่2แล้วก็มีปืนอะไรอีกเล็กๆน้อยๆเยอะแยะไปหมดเลย คุ้มค่าเลยครับผมยิ้มเลยครับผมจะเจอแบบนั้นนะ แต่อันนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเดี๋ยวผมลองทุบดูดีกว่าว่ามันจะได้อะไรบ้างนะผม โอเคลังนี้นี่เลย เราถึงขั้นที่ได้เอาเมล็ดพันธุ์พืชแล้วเหรอ <laughs> Nut Channel ว่ะ เอาเรื่องว่ะทุกคน โอเคนี่จะได้ช่องเพิ่มมาอีกช่องหนึ่งนะครับผม เมล็ดพันธุ์พืชอุ้ยทำไมมันเยอะจังวะเนี่ย เอานี้ดีกว่า เดี๋ยวลองดูว่า เผื่อมีอะไรดีๆนะผมโอเคอู้ยางรถต่างๆไม่ดีครับผม เอาเมล็ดพืชนี่แหละครับผม โอเคเราต้องไปวนก่อนนะผมผีมาเยอะละ จุดก็พังครับผม ของหลังรถก็เต็มด้วยดิประเด็นน่ะไม่ได้เอาของออกนะผมไม่ได้เช็คนะผมตอนมาผมก็ออกมาเลยรีบมาเลย ภายใน7ชั่วโมงถ้าเราไม่มาปล้นบ้านมันก็จะหายไปนะผมย้ำอีกทีนึงนะ โอเคตรงนี้เราก็วน ตัวไหนเลือดน้อยเราก็ตีเพื่อได้ EXP นะผมก็ต้องการ EXP อยู่ทุกคนตอนเนี้ย เวลฤดูกาลเล่นยากมากเลยทุกคน ไม่ค่อยเล่นด้วยแหละเอาจริงๆก็ไม่ค่อยเล่นนะทุกคน <laughs> ถ้าสมมุติ คนเล่นจริงๆลงทุกวันลงบังเกอร์ลงอะไรไม่ขาดอย่างเงี้ยมันน่าจะครบแล้วครับผมแต่ว่าผมยังขาดอยู่ประมาณ5-6 เวลเลยนะครับผม โอเคก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวค่อยเก็บไป ตอนแรกว่าจะเติมแต่คิดไปคิดมาเสียดายตังค์ทุกคนไม่เอาดีกว่า เราเป็นสายฟรีดีกว่าทุกคน เติมแค่ VIP 7 วันเติมครั้งนี่ก็พอแล้วผมครั้งละ22 บาทนี่ก็พอแล้ว เลี้ยงชีพครับผม แค่นั้นพอแล้วแต่ว่าฤดูกาลถ้าสมมติใครมีทุนสักหน่อยหนึ่งก็มันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับผม ถ้า VIP ไม่ตันอย่างเงี้ยเติมยัดเล่นๆขำๆแล้วเอาของยังไงมันก็คุ้มอยู่แล้วทุกคนถ้าสมมติคนเล่นไปถึงเวล 90 นะครับผม 90 มันก็จะมีเวลต่อไปเรื่อยได้เรื่อยๆนะครับผม แล้วมันจะมีของให้เราสุ่มได้เรื่อยๆแต่รู้สึกว่า ฤดูกาลเนี้ยเวลขึ้นช้านะทุกคน ปกติมันของผมเนี่ยจะเต็มแล้วนะครับ โอเคได้แผงวงจรมานะครับผมนี่ครับบอสมาแล้ว39ใช่ไหมมันตีผม39แต่น่าจะได้ตีแค่ครั้งเดียวนั่นแหละครับผมเนี่ยเดินออกมาแล้ว บอสมันจะตีแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม จาก39รอบต่อไปอาจจะเป็น40อย่างนี้นะครับผม โอเคกลับบ้านเราดีกว่า ทุกครั้งที่เราเดินออกมาจากบ้านหลังที่เราไปปล้นมันจะหายไปเลยนะครับผมไม่สามารถเดินกลับได้อีกรอบนึงนะ นี่เลย แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคุณเห็นเวลานี้ไหมทุกคนเนี่ย24ชั่วโมงเห็นปะมานับใหม่อีกทีนึง จากเมื่อกี้ของผมเนี่ยมันน่าจะผ่านไปที่19หรือเปล่าหลังจากอัพคลิปไป มันน่าจะหมดเวลาแล้วแต่ว่าอันนี้คือนับ24ชั่วโมงใหม่อีกทีนึงครับผม โอเคของที่ได้ก็ประมาณนี้ครับผมไม่มีอะไรมากมาย แต่รอบที่2ที่เราไปปล้นเราไม่จำเป็นต้องไปแบ่งของให้กับไอ้นักจู่โจมนะผม บัฟโอเคบัฟมาด้วย ตอนนี้ก็คะแนนอยู่ที่164นะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ